โอเค ถัดไปนะคะก็จะเข้าสู่ตัวชี้วัดที่สามนะคะ ตัวชี้วัดที่สามเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นตัวชี้วัดที่ถ่ายทอดเนี่ยชื่อตัวชี้วัดที่สามใหญ่จึงเป็นเรื่อง Big Data for Education นะคะ ซึ่งในตัวชี้วัดที่สามเนี่ยข้างในก็จะมีรายละเอียดย่อยเป็นเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลนะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องลุงอธิบายให้พี่ๆฟังในคอนเซปต์ด้วยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะสำหรับตัวชี้วัดที่สามนะคะ ระดับความสำเร็จของการดำเนินการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลนะคะ ที่มีอยู่จริงในโรงเรียนนะคะ ด้วยระบบ ดี เอ็ม ซี นะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวชี้วัดมอนิเตอร์นะคะสำหรับการรายงานเนี่ยไม่ไม่ต้องรายงานผ่านระบบ เค อาร์ เอส นะคะ การเกณฑ์การประเมินเนี่ยอยู่ที่ระดับ ห้า คะแนนนะคะ ก็คือจำนวนโรงเรียนที่จัดเก็บข้อมูลนักเรียนที่มีอยู่จริงนะคะ ด้วยในระบบ ดี เอ็ม ซี ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยใช้ข้อมูลในระบบ ดี เอ็ม ซี นะคะ ณ วันที่ สิบ มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อันนี้ขออนุญาตแก้ไขนะคะ ข้อมูลในคู่มือแล้วก็บนสไลด์นะคะ ที่ทุกท่านได้ไปนะคะ ว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับแหล่งข้อมูลนะคะที่ได้เก็บนะคะ วิธีการจัดเก็บก็คือศึกษาวิเคราะห์วางแผนพัฒนาระบบตรวจสอบและนำเข้าข้อมูลนักเรียนรายบุคคลนะคะ พัฒนาบุคลากรระดับโรงเรียนนะคะ ให้มีความรู้ความสามารถนะคะ ในการจัดการข้อมูลนักเรียนรายบุคคลนะคะ และกำกับติดตามส่งเสริมสนับสนุนให้หน่วยงานระดับโรงเรียนนะคะ จัดการทำข้อมูลนะคะ รายบุคคลที่มีอยู่จริงในโรงเรียนนะคะ ผ่านระบบ บี เอ็ม ซี ให้เป็นไปตามที่กำหนดนะคะ
โอเค ตัวนี้นะคะก่อนที่จะนำสู่ท่านอาจารย์เอกลักษณ์นะคะ ในคู่มือนะคะ ในคู่มือเนี่ย ตัวชี้วัดที่สามเราก็จะรันเลขด้วยเลขหนึ่งนะคะ คราวนี้ก็เชิญนำเชิญทุกท่านไปที่หน้าสองนะคะ ตรงแนวทางการดำเนินงานในระดับสพฐข้อหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านช่วยแก้ไขนะคะ ปีปีพศวันที่สิบมิถุนายนจากปีหกสี่เป็นปีหกห้าเช่นกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะปรากฏอยู่ในตัวตารางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะ ก็ขออนุญาตแก้ไขข้อมูลตรงนี้นะคะ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็น สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โอเค ก็ตรงนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์เอกลักษณ์นะคะ ได้พูดคุยแล้วก็บอกจุดเน้นย้ำของเราสำหรับการดำเนินการตัวชี้วัดนี้ให้สำเร็จค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ครับกราบเรียนท่านประธาน ท่านผู้บริหารท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ผมเอกลักษณ์คุณทองครับจากสำนักนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ ในตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง เรื่องของระดับความสำเร็จของการดำเนินการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลนะครับโดยระบบ ดี เอ็ม ซี นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวชี้วัดที่เป็นงานที่เขตพื้นที่การศึกษาและก็โรงเรียนดำเนินการอยู่แล้วแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวชี้วัดที่ เขตพื้นที่การศึกษาและก็โรงเรียนเนี่ยจะผ่านมันไปได้ โดยเป็นปกติแต่เพียงแต่ว่าในปีนี้ผมก็ยังขออนุญาต ย้ำกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งว่า ในส่วนของ ดี เอ็ม ซี เนี่ยนะครับเราเขียนไว้ชัดเจนว่าระดับความสำเร็จของการดำเนินการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ที่มีอยู่จริงจริงๆต้องใช้คำว่าที่มีตัวตนอยู่จริงนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งเราก็อธิบายเราก็ได้ได้ชี้แจงไปแล้วว่าที่มีตัวตนอยู่จริงนะในโรงเรียนนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเราจะใช้ข้อมูลณภาคเรียนที่หนึ่งนะครับณภาคเรียนที่หนึ่งของแต่ละปีซึ่งปีนี้ก็คือภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนวันที่นั้นเนี่ยนะครับอาจจะยังอาจจะเป็นวันที่สิบมิถุนาซึ่งเป็น กำหนดการเดิมที่เราเคยจัดเก็บกันมาแต่ว่าในช่วงสถานการณ์โควิดสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ กระบวนการหรือวิธีการในการจัดเก็บหรือการเปิดเทอมต่างๆเนี่ยมันมีการคลาดเคลื่อนไป ซึ่งเราเองเราก็ต้องดำเนินการไปตามแผนการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของ กระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งปีนี้ของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยยังไม่ออกมานะครับสารสนเทศของปีของปีนี้ยังไม่ออกมาก็เลย กำหนดไว้เป็นการเบื้องต้นก่อนณวันที่สิบมิถุนายนทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวคงต้องรอการแจ้งอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งก็คิดว่าภายใน ไม่เกินเมษายนเนี่ยนะครับก็จะกำหนดวันที่ชัดเจนหลังจากที่ได้ทราบจากทางกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการก่อนนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับปีนี้จะขอเรียนต่อทุกท่าน ช้าๆชัดๆว่านะครับปีนี้นะครับเราจะตัดข้อมูลณ วันที่เรากำหนดเช่นณวันที่สิบมิถุนายนเนี่ยนะครับเราจะตัดณเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น นะครับ สิบหกจุดสามศูนย์ น ปุ๊บตัดเลยครับ นะดังนั้นโรงเรียนใดที่ไม่สามารถเคลียร์นะครับไม่สามารถเคลียร์ความซ้ำซ้อนออกไปได้นะครับนั้นท่านจะถูก ตัดออกไปว่าไม่ไม่สำเร็จนะครับดังนั้นสูตรการคำนวณท่านก็จะเห็นว่าเอาจำนวนของโรงเรียนที่เก็บข้อมูลนักเรียนที่มีตัวตนอยู่จริงทั้งหมดนะครับในระบบ ดี เอ็ม ซี นะครับตั้งนะครับหารด้วยจำนวนโรงเรียนทั้งหมดในเขตพื้นที่การศึกษาแล้วคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับดังนั้นถ้าท่านมีหนึ่งร้อยโรงเรียนมีโรงเรียนหนึ่งไม่สามารถยืนยันข้อมูลได้เนื่องจากมีความซ้ำซ้อน หรือนะครับหรือไม่ดำเนินการยืนยันข้อมูลก็ก็จะจะกลายจากเป็นร้อยก็จะเหลือแค่สิบเก้างั้นมันก็จะไม่ถึงหนึ่งร้อยคะแนนละนะครับสาเหตุที่ต้องทำอย่างนี้เนื่องจากว่าการที่ไม่สามารถเคลียร์กันได้ทั้งๆที่นักเรียนเนี่ยมีตัวไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับแต่ไม่ยอมปล่อยออกไปเนี่ยมันทำให้การจัดสรรงบประมาณหรือการส่งข้อมูล ของนักเรียนรายบุคคลเข้าสู่ระบบ Big Data ของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมันก็ล่าช้าไป นะครับมันมันจะมีผลกระทบต่อเนื่องไปทุกที่เลยนะครับทั้งเรื่องเงินรายหัวทั้งเด็กยากจนนะครับมันกระทบไปหมดดังนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าปีนี้อาจจะต้องช่วยกันดำเนินการให้มันเสร็จสิ้นทันเวลานะครับเพราะเนื่องจากว่าเราเองเราก็มีเวลาในการที่จะบริหารจัดการข้อมูลในเวลาสั้นครับดังนั้นถ้าทุกท่านสามารถทำให้ประสบความสำเร็จได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาที่กำหนดปุ๊บนะครับทุกอย่างก็จะเร็วนะครับทั้งเงินรายหัวทั้ง เรื่องของเด็กยากจนนะครับเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็ก็จะทำให้ มันเร็วไปหมดนะครับดังนั้นก็ส่วนการคำนวณนั้นก็คำนวณจากส่วนกลางครับก็อย่างที่นำเรียนนะครับว่าเราจะยืนยันแล้วก็ตัดข้อมูลณ วันที่สิบมิถุนายนณณขณะนี้ก่อนนะครับณขณะนี้ก่อนนะฮะก็ก็นำเรียนต่อทุกท่านว่าในส่วนของ ดี เอ็ม ซี เนี่ยนะครับตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง เนี่ยผมคิดว่าทุกเขตพื้นที่น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ในทุกปีที่ผ่านมาก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับก็คิดว่าปีนี้ก็คงจะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับถ้าไม่มีเหตุการณ์ที่มันเป็น อุบัติเหตุใหญ่นะครับนะครับก็ในส่วน ในส่วนอื่นๆนั้นครับเป้าหมายของค่าคะแนนครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับว่าเราเป้าหมายคือเราคือห้าคะแนนเต็มนะครับก็คือร้อยคะแนนร้อยต้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คิดว่าคงไม่มีไม่มีเขตไหนที่ ไม่ถึงร้อยนะครับคิดว่าน่าจะน่าจะครบถ้วนนะครับ ในส่วนของตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง ผมคงมีประเด็นเน้นย้ำเพียงเท่านี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยครับเดี๋ยวก็คงเป็นเรื่องของการออกหนังสือแจ้งอย่างเป็นทางการออกไปตามปฏิทินเดี๋ยวจะมีปฏิทินออกไปนะครับแล้วก็ก็จะมีในส่วนของกำหนดการต่างๆไปให้นะครับแล้วก็สุดท้ายคือการประมวลผลก็ประมวลผลจากส่วนกลางครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์เอกลักษณ์ทิมทองนะคะ ก็ตัวชี้วัดนี้ก็
ผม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 ขออีกนิดได้ไหมครับ
อ๋อเชิญค่ะอาจารย์
ขอไป ขอโทษครับขอโทษครับ ส่วนโรงเรียนที่มีนักเรียนเป็นศูนย์ท่านไม่ต้องกังวลนะครับท่านไม่ต้องกังวลนะครับที่โรงเรียนที่มีเป็นศูนย์ผมกลัวว่าจะมีคำถามดังนั้นโรงเรียนใดที่นักมีนักเรียนเป็นศูนย์นะครับท่านไม่ต้องกังวลนะครับระบบ ดี เอ็ม ซี ดำเนินการให้ครับนับให้ว่ายืนยันแน่นอนครับนะท่านจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์เอกลักษณ์นะคะ ก็จะได้มีการเน้นย้ำหนังสือราชการออกไปเกี่ยวกับช่วงเวลาอีกทีนึงนะคะ ว่าจะใช้ช่วงเวลาไหนในการเข้ามารายงานในระบบนะคะ ก็เป็นตัวชี้วัดที่เราดำเนินการอยู่เป็นประจำทุกปีนะคะ ก็ขออนุญาตไปที่ตัวชี้วัดถัดไปเลยนะคะ ตัวชี้วัด